งวดที่ผ่านมามาขอโชคนี้ใช่ไหมไม่รางวัล
ขอ
ห้าหนึ่งเต็มเต็มเนาะ
ขอ
อืม
แก้แก้ด้วยห้าหนึ่ง
คราวนี้เลยมาขอขออีกเผื่อ มะยมทองจะให้โชคอีกเนาะ สวัสดีครับขอนำท่านสู่ช่องร้อยทรัพย์นำโชคเลขเด็ดนำโชคมื้อนี้ มาที่ต้นมะยมทอง ที่เคยให้โชค มาแล้วงวดที่ผ่านมาหาหนึ่งเต็มๆเนาะ เคยเห็นแต่เขาขอโชคต้นตะเคียนทองมื้อนี้ ได้ มาเบิ่งเพิ่นขอโชคจากต้นมะยมทอง งวดที่ผ่านมาหาหนึ่งเต็มๆเลยมาขอต่อว่าสิได้ตัวใด เพื่อสินำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาหอดมาถึง ต้นมะยมทองแล้วเข้าไปในพิธีในไปเบิงเพิ่นขอโชคจากต้นมะยมทอง พร้อมกับชมบรรยากาศไปเลยครับ ตอนนี้ ไม่รางวัลงวดที่ผ่านมามาขอโชคนี้ใช่ไหมไม่รางวัล
ขอ
ห้าหนึ่งเต็มเต็มเนาะ
ขอ
อืม
แก้แก้ด้วยห้าหนึ่ง
คราวนี้เลยมาขอขออีกเผื่อมะยมทองจะให้โชคอีกเนาะ เรามาลุ้นกันแล้วก็ชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันเนาะ ว่าจะได้เลขตัวไหนเพื่อนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะ เคยเห็นแต่คน เคยเห็นแต่เขาขอโชคแม่ตะเคียนทองเนาะ แม่ตะเคียนทองเนี่ย ต้นมะยมทองเนี่ยเขาเขามีชื่อไหมแม่ไม่รางวัล
มาเด้อมาเด้อพี่น้องบ้องบาย ถูน้ำถูน้ำค้นมือเด้อ มาเบิ้งน้ำกัน
พี่คะมาชวนเก็บมะยมหรือเปล่าเนี่ยฮะ
จ้า
ชวนมาเก็บมะยม
มะยม
หวานไหม
หวานอะไรเปรี้ยวอมหวาน
เปรี้ยวอมหวาน
จ้า
อืมทำอะไรที่ต้นมะยม
ขอหวยขอโชคขอลาภสิบเจ็ด
อืม
มกรา
มาขอเลข ที่ต้นมะยม
ขอแม่มะยมทอง
โอ้มีชื่อที่ชื่อบอกว่าต้นมะยมทอง
ใช่
เป็นยังไงคะลักษณะของต้นมะยม
นี่แหละค่ะ
อืมผูกผ้า
ผ้าสีทอง
สีทอง อ๋อแปลว่างวดที่ผ่านมานี่ต้องเข้า เข้าไหม
เก้า
เข้าอะไรเอ่ย
ห้าหนึ่งไงคะ
เต็มเต็มเลยเนาะ งวดนี้มาขอต่อนะ ค่ะมาติดตามดู
ไม่ขอต่อค่ะ
นะคะ เขาบอกว่าสองต้นมะยมทอง ให้ห้าหนึ่งนะคะงวดนี้เรามาติดตามดูต้นนี้เขาบอกว่าขอต้องขอด้วย น้ำแดงอ่านะน้ำแดงให้โชคกับแม่มะยมทองค่ะ
ตรงไหนกัน
ตรงนี้ตรงนี้เลย
เจ็ดห้าเหรอ
ไม่ไม่ไม่มันจะเป็นเหมือนกับแบบว่าสองสี่แปด มัน และเลขเจ็ดมันน่าโผล่ตรงนี้เลขเจ็ดโบราณอ่ะไอไอ
อืมอืม
เจ็ดไทย
ไอที่เขาเขียนอย่างนี้แล้วมัน
เจ็ดอาราบิก
ค่าอย่างเงี้ย
เจ็ดอาราบิกเห
อืม
ไอเนี่ยเลขเจ็ดอย่างเงี้ยแล้วเขาขีดอย่างเงี้ย
รอ งานอาราบิก
อ่าอ่าแล้วแต่คนจะเขียน
อ่า แต่แต่ไอสองสอง
สองห้าเจ็ดเหรอ
ไอสองสี่แปดนี่เห็นตั้งแต่แรกแล้วนี่มันจะขึ้นมันจะขึ้นตรงนี้สองสี่แปด
อืมเออแต่เห็นเลขแปดชัดอยู่สอง
แต่ทีนี้มันสงสัยกับไอ้เลขเจ็ดจะขีดหรือไม่ขีดแล้วไอ้เลขห้าตรงนี้จะห้าก็ไม่ห้าก็เลยนั่งมองก่อนว่ามันเลขอะไรกันแน่ มันเหมือน
หนึ่งเจ็ดเหรอ
หนุมานกัลยา หนุมานกัลยาคืออะไรวะ
ชื่อชื่อของ
ชื่อ
ชื่อเขาใช่ปะ
มยมทองหนุมานกัลยาเอ้า
อ่ะอะไรนะ
ชื่อกุมารน่ะชื่อ
ชื่อกุมาร
หนุมานกัลยาเออ
เอาทำไมชื่อเหมือนผู้หญิงจัง
ชื่อชื่อชื่อแปลก มีทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิง
กุมารกัลยา
มีทั้งหมดสี่ มีสองหนุมานกับสองกัลยาก็เลยสับสนเลยหนุมานกัลยา
สองกุ อืม
หนุมานกับ หนุมานกัลยานี่เลยแต่แม่เขานี่คือเป็น
อืม
พระแม่มยมทอง
แม่มะยมทองมีกุมารอยู่
อืม มีกุมารอยู่ทั้งหมดสี่
สี่
หนุมานกัลยา ก็เขียนชื่อเขาขึ้นมาเลยกัลยา
อืม
อืม
ถ้าดูดีๆนี่กัลยาเลย เป็นชื่อของเขา ก็ถามว่าเขาชื่ออะไรเขาชื่อหนุมานกัลยา หนุนี่ไม่ธรรมดาเด้อครับว่าหนุนี่
อืม
พลุพลุพลุเลยแหละถ้าเป็นหนุ
อืม
หนุนี่มันลุล่วงเลยไงมันมีอะไรมันก็จะบรร
อืม
ลุล่วง
เออมันลุล่วงไงบรรลุผู้บรรลุ หนุ หนุก็ลุล่วงเลย
ลุกำ
หนุกัลยา แต่เลขมันขึ้น ขึ้นตรงนี้นะแค่สองสี่แปด
สองสิบแปดเห็นชัดกว่า
อืมเห็นชัด
ตัวอื่น
ใช่แต่เลขเจ็ดเลขห้านี่หนูก็ยังไม่ค่อยชัดมันจะกลายเป็นเหมือนรูปหัวใจก็ไม่เป็น
อืม
มันจะกลายเป็นรูปหัวใจแล้วตอนนี้
อืม
เห็นไหม มองดีๆจะกลายเป็นรูปหัวใจใช่
อืมได้
อืม
เจ้าแม่มะยมทอง
สองสี่เจ็ดแต่สองสี่แปดสองสี่แปด
มองเห็นเลย
อยากให้มีแป้งทาอยู่แต่มันไม่
ด้วยตาเปล่า อือฮึ
ไม่ได้เตรียมมีไหมนะ
เนี่ยเอาแป้งให้หน่อยสิ
อืม
มีลองทาดูดิ
มีไหมอ่ะขอ
แบ่ง
วันนั้น
แป้ง
จะได้อืม
ในเวลาเราทามันก็จะขึ้นแบบ
อืม
มันก็จะขึ้นอยู่นะวันนั้น วันนั้นเขาขึ้นแล้วเขาก็เปลี่ยนผ้า
คุณ แม่ร่างคะแม่ร่างชี้ให้ดูหน่อยห้าหนึ่งนี้ขึ้นตรงไหนคะงวดที่ผ่านมา
คนที่ผ่านมาห้าหนึ่งมันมันขึ้นตรงร่องไม้เลยมันเป็นขึ้นตรงร่องไม้แล้วทีนี้มันขึ้นตรงกับเบี้ยแก้ มันก็เลยว่าห้าหนึ่งกันคนที่นั่งอยู่ในเสื่อน่ะ
อือฮึ
อืม
ก็เห็นเลขห้าหนึ่ง ตอนนี้ก็มาทำพิธี ขอ
คือต้นนี้นะเคยให้ตั้งแต่สมัยต้นเขาเล็กๆเลยต้นเขาเท่าต้นมะละกอน่ะเขาให้แล้วสมัยนั้นยังไม่ได้ยังไม่ได้มีที่อยู่อาศัย
อืม
อ่ามันแตกสามตัวเลยไปงวดเนี้ย
อย่างนี้ยังไม่ได้ปลูกอะไรเลย
อืม
อืม
นู่นลองทูกก็เคยเห็นไหม
ใจเย็นๆ
ยี่เลิงเหย
ในทูกก็สวยเห็นไหม
สวยมาก
อืม
เดี๋ยวจะเคลียร์
เลขวงกลม
ธูปก็เป็น
พื้นที่ให้ตรงนี้เยอะๆทั่วสวยมากเลยค่ะ
เลขอะไรเลขธูปก็ดูที่ธูปจุดแล้ววงกลมเป็น
หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่ง
เลขศูนย์เลยนะเลข
อืมหนึ่งศูนย์
หก
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์
หนึ่งกับเจ็ด
ถูกแปร
หนึ่งกับเจ็ดหนึ่ง
ตัว
ออยเลย
กับเจ็ดด้วยนั่น
เดียวกัน หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันแปลงเลยเจ็ดศูนย์
เลขธูป
แปรทูบแปรแป้งแปร
ลูกแปลแปลดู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 ธูปกันเนาะ
นี่กันเอา อืม
เห็นไหมเนาะ
ก็ดูทูบดูดู
ว่าสวยมากเลย
อืม
ทูบแล้วก็ดูต้น
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาผู้ใดอยากมีโชคมีลาภก็
เขาจะขึ้นให้
อืม
มาเอามาเบิ่งเอาเด้อ
ดูธูป
เดี๋ยวสิหาว่าบ่บอกบ่
เรียกว่าบ่
อืม
กล่าว
เอิ้นนี่เอิ้นเด้อ
เออให้เจ้าของมันรวยก่อนก็ได้
อืมตอนนี้ก็ทาแป้งอยู่เนาะ ธูป
เดี๋ยวขอเจ้าของก่อนก็ได้สงวนลิขสิทธิ์ก่อน
ม้วนเลยธูปม้วนเลย ธูปม้วนเลยวันนี้
หาสองยังคงเดิม
มีชื่อว่ายังไงคะพระแม่ร่างกุมารที่นี่
สุกัลยากับหนุ
ชื่อกัลยา
สีหนุกับกัลยาเขาชื่อสีหนุ
สี หนุกับ
อืมกับกัลยา
กัลยา ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ใช่ไหมคะ
เป็นกุมารสี่ทิศกุมารสี่ตนนั่น
อืม
สี่เลย
สี่ยอดกุมาร
ทั้งสี่กุมารทั้งสี่เลย
สี่ยอดกุมารวันนี้
อันนี้โดยโดยที่ว่าเขามาอยู่นานแล้วไงคือก็เคยมาเคยมาขอเขาครั้งหนึ่งเคยมารบกวนขอขอบารมีอาศัยบารมีกับเขาอยู่ นานมากแล้วตอนนั้นคือเขายังต้นเล็กๆอยู่ พอแต่ปีใหม่มาก็เลยได้มาเปลี่ยนให้เขานี่คือผ้าเก่าที่เขาเคยได้ที่เขาเคยครอบครอง
เปลี่ยนผ้าให้เขาเนาะ
ใช่เปลี่ยนผ้าเป็นโอ้ สองหน่วยแม่
เออ
อือฮึ
ตกใจหมดเลยลูกเอ้ย ตก สี่ห้าแปดแล้วก็ศูนย์สอง
สี่ห้าแปดศูนย์สอง อันนี้ชัดเลย
ชัดเลย
ก็เขาขึ้นให้แบบเนี้ยสี่ห้าแปด
สี่ห้าแปดศูนย์สอง
แม่ร่างวันเห็นสี่ห้าแปดศูนย์สอง สวัสดีครับแม่ร่างวัน งวดที่แล้วต้นมะยม
จ้ะ
ทองต้นนี้
ใช่ค่ะ ต้นนี้แหละ
เคยให้โชคตัวไหนเนาะ
ให้ห้าหนึ่ง
ให้ห้าหนึ่ง
ใช่แล้วก็เป็นเลขรอบค่ำใช่เลขต่างประเทศ
เป็นเทพแล้วค่ำมาเอาตอนค่ำๆเด็กที่
ไปเอาตอนค่ำก็ยังได้ตอนค่ำด้วย
เลยครับ
แต่ว่าได้กันไม่เยอะ
อืม เลยมา
พอได้ลุ้น
เลยมาตามต่อเลยมาขอต่อเนาะ
เลยมาดูว่าเออเขาอยู่ยังไงอะไรยังไง
อืม
เอาน้ำแดงมาให้เขาแล้วก็ลูบดูก็ขึ้นมาอีกแล้วลูกมะยมก็ตกลงมาสองลูกพอดีเมื่อกี้ตกใจก็เลย เออเดี๋ยวถอยมาตั้งหลักตรงนี้ก็
อืมแล้ว มาขอวันนี้ได้เลขตัวไหนบ้าง
ศูนย์สองกับสี่ห้าแปด
ศูนย์สองสี่ห้าแปด
ใช่
ที่แม่ร่างวันมองเห็นชัดเนาะ
ตอนแรกคือเลขยังไม่นิ่งตอนแรกยังไม่นิ่งเลยมีเจ็ดมีห้ามีสองมีสี่มีแปดมั่วไปหมด
อืม
พอแต่ จุดธูปปุ๊บไหว้เขา คือตั้งจิตนิดนึงแบบเออขอมารบกวนขออีกรอบนึงขอมารบกวนเออรอบเย็นๆได้ไหมให้ได้ไหม ก็เจอตัวเลขขึ้นมาสี่ห้าแปด
สี่ห้าแปดครับในโชว์ตัวเลขหน่อยที่ว่าเห็น
เดี๋ยวจานนี้ก็เล่นต่างประเทศ
อืม นี่ไงอ๋อ
นั่นแหละที่เป็นตัวเลขคือสี่ห้าแปด
สี่ห้าแปด
ก็ศูนย์สอง
กับศูนย์สอง ที่เห็นชัดๆ ไม่ร่างวันเห็นชัดๆในนี้เนาะ
เห็นชัดอยู่เห็นในต้นมะยมนะเห็นชัดอยู่
ครับให้
เห็นเป็นรูปร่างดำๆขึ้นเป็น
ครับ อืมครับ
เออรางๆตัวเลข
ครับเห็นแล้วก็แคปหน้าจอแล้วก็กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันเด้อ ขอบคุณครับไม่รางวัล
อืม